เศร้าเศร้าคูณสิบปลายก็ยังหลักหาแสนบ่ได้พระอาจารย์
เศร้าเศร้าเศร้าห้าเศร้าห้าคูณคูณ
อือ
โอ้
แม่นมันติดกับทางถนนแพง
สิบห้า เพราะว่าถ้าถ้าแถวอันบ้านน้องเตี้ยเลยนะ
อ๋อข้างๆ
อืม
เช้า
กันได้ข้างๆที่เขากายมีอยู่สองสองสองแถวเนาะ
แม่นแม่น แม่น
อ่าอ่าก็ที่ก้อนหอดประสาท
แม่น แม่นจ้ะ
โอ้
ว่าเอาหา
แต่ถ้า
แพงทางนี้นะ
เท่าไหรก็อันที่
เช้าคูณสิบห้าบ่
เศร้า
เศร้าเศร้าห้าคูณสิบห้า
โอ้
เศร้าห้าคูณสิบห้า
ห้าแสนเพิ่นว่า
ห้าแสน
อืม
โอ
อ๋อ
้
เคยถามอยู่
เคยถามเจ้าของเพิ่น
เพราะว่ามันเคยถามมันน่าจะซื้อ
จึงพ่อจังเขากลายไปจังบุ
บ่มีบ่มี
เนาะมุ้ยมุ้ยนะบ่นะ
บ่ได้ขายจักเทื่อ
โอ
ถามมันเจ้าของดิน้เพิ่นน่ะแต่ว่าแถวอันคือบ้านพุทธศิลป์นี่ก็พอนั่นในอันแถวนั้น
ราคาก็โอเคอยู่พระอาจารย์
ก็คือว่าแถวในที่เขาเข้าไปเนาะ
แม่ นั่นคือมันในแล้วตอนนั้นน่ะ
แม่น
อ๋อ
หลวงพี่ว่าท่านได้บอกผู้ใดว่าสิซื้อที่ให้เด้
จ้ะ
ไปสองหม้อง
เฮ้ยเห็นบ่
ไปเดี๋ยว พูดพูดพูด
<laughs> บ้านเขาเจ้าเด้อที่เอายังโอ้ยังอีกอยู่อืม
อ่า แม่ ว่ามองทางเข้ามันมีหลอดไฟเนาะ
เด้ๆๆไป แม่น
นี่นี่นี่
อ่าน่าจะมีหลอดไฟเนี่ย
แม่นแม่น
มีหลอดไฟไว้มองป้าย
อ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะพอ อืม
พุ่นพี่น้องเอ้ยเอาอ่ามาต่ออีก อี พี สามพี่น้องเอ้ย
เข้าทางมันโค้งไงแล้ว
เขาทางบ้านโคกเฮาก็อยากสีฟ้อนๆได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้เนาะ
ว่าไงคือ
อ่าบ่คือทางอย่างนี่เนาะเอาบ่แซนอ่าสบายดีเด้อสบายดีสบายดี
ไปดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ทางพระอาจารย์เพิ่นเมื่อส่งพี่น้องเอ้ย
อ่า เออ
เออเด้อ กะสิเมื่อหาแบะ อ่าเฮือนเอื้อย อ่าบุญต่อพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮือนสะบุญ
อ่า อ่าเด้อ
เฮือนสะบุญ
แม่นบัดนี้อ่าอ่าเราถ่ายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนะ
มาหลายเทียแล้วแต่ว่าบ่เคยรู้จักเฮียนสาวบุญ
โอ
อาจารย์มันยังบ่จักเฮือนสะบุญอยู่
้ ยังบ่จัก
ไปหลายเทื่อแล้ว
บ่แม่นเฮาน่ะขี่น่ะใส่น่ะควันควันใส่เฮือนเราหลายรอบแล้ว
เออ
เออเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ กำลังเนาะ
ต้องกลับไป
ก็มาแต่ อ่าสวรรค์นำแน่เนาะพ่อพี่น้องอ่า อ่าหลายครอบครัวอยู่ได้ไปมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง
โอ้ยมื้อนี้มื้อนี้บ่ถือกี่พุ่นได้มื้อนี้บ่เจ๊บ่ถือกี่พุ่นได้มื้อนี้
เออและกันหน้าก็บ่ลำกำใหม่พร้อมพี่น้องเอ้ยเล่นบ่ถึก
โอ้ย
เออ
พุ่นปานใดมื้อนี้
เอ อคุณพี่น้องเอ้ยกำลังเนาะ อืม เดี๋ยวเบิ่งทางข้างนอกนี่มืดไปแล้วเนาะคุณทางนั้น ต่อพี่น้องเอ้ย อ่าตัวคนใดเดียวจังใดก็เดียว อ่าไปพบไปพ้อกันอยู่ที่เฮือนอ่าของเอื้อบุญเพิ่นเด้อเนาะพ่อพี่น้อง อ่
ไม่นั่งบ่เห็นเราเลยเนาะ
นั่นแหละ อืม อันนี้ก็ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิฮอด
เอา
แต่ว่าก็แม่นบ่เห็นก็มันมานั่นยกไปเหนือก็โอนเงินไปซอยอยู่
เออ <laughs> ใกล้สิ
เอาดีมานี่ล่ะแม่นเบิ่น
ใกล้สิฮอดร้านเพิ่นแล้วเด้
ได้ห่านบ่เตีย
เด้ร้านในเตียง
โอ้หาดอยู่หาดอยู่ซ้ายมือนั่นบ่
นี่แหละแม่น
แม่น
อ๋อแม่นที่ที่เฮาท่วงกันล่ะไป
เป็นห้านขาย
ๆอืม
เออเออเออ
ขายของไอ้ขาย
เออ
ใหญ่ๆ
เครื่องกันนะ
นี่นี่ใกล้ๆนี่เด้รถไฟทางหน้าเด้
เออ
เป็นขายเครื่องนี่บ่
แม่นๆๆอันนี้ร้านไอ้เตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ห่านใหญ่ตัวนี้
อ่า
อ่า <laughs> อ่า
อัน
พี่บ่
นี่แหละเพิ่นนอนอยู่อยู่นอกไปได้นี่
แม่นๆ พี่ๆๆอันนี้นี่นี่
โอ้พี่
เออ
ใหญ่ๆพี่
เดี๋ยวนี้เพิ่นนอน
แม่น
เออเดินใหญ่ๆสิมาร่วมกันอยู่นี่วันตา
อยู่ แม่นแม่น
ช่วงวันเกิดนั่นเด้
เออเออ
แม่นมีงานหยังเพิ่นก็อยู่นี่แหละ
มา มาจัดอยู่นี้ว่าซั่น
โอ
แต่นี่เบิดเลย้
อ่า
อื
อยู่ในห้านนี่
ขายเครื่อง
ม
ขายของเนาะ
ขายของ
พวกนะ
ขาย
เออพวก
ขายเครื่อง
อืม
อืม
โอ้บิวตี้นะแม่นนะ
<laughs> เออ
บิวลี่เอ่อ
บิวตี้อ่า
บิวลี่
ยินดียินดีต้อนรับเพิ่นว่ากายเด้อไอ้เตียงเด้อเนาะอ่าพุ่นแล้วบัดนี้เฮือนได้บุญต่อ
เออ อืม โอ้ยเพิ่นยังบ่ได้เข้ามาแล้วบ่เตียน่ะ
นะ
เออ
ค่ำค่ำตลอดเลย
อ่า
ค่ำเนาะ
ไปเก้าโมงสิบโมงพุ่นแล้วเพิ่นเข้า
เออ
เออเออเออเอาละ
มาบ้าน
เออ
ซ้ำนี่เพิ่นยังถ่ายคลิปอยู่ข้างนอก
<laughs>
<laughs> ใต้ไฟโคบใส่บางเทื่อกะ
ได้ เอาคมคมประจำตัวเด้อเนาะ อ่าเฮือนอ้ายดีเด้อใกล้ๆนี่แหละ
นี่เฮือนบ่ลีทีนี้
อ่าเดี๋ยวๆเด้รถไฟทางหน้าเด้
อืม
นั่นน่ะ
นี่เฮือนบ่ลีนี่
อ่า นี่ นั่นแหละ อันนี้คือเฮือนบ่ดีเพิ่นอันนี้
บ่ลีสายบุญ
เนาะเนี่ย
โดยโดย
อ่า
เดี๋ยวให้มาเห็นรถ
<laughs> เอ่อยังบ่ทันมาเลยเนาะ
อืม
เอ้ยปานนี้มันก็จะบุญนะบาด
อ่า อืม
อืม
เจอวันนี้แม่นเฮือนเอ่อเอ้ยบุญบัดนี้
แม่น เปิดวันนี้แม่นเฮือนสายบุญบ้านนาบัดนี้
มีทั้งสาวบุญบ้านหน้าสาวบุญบ้านเฮาติ
เออแม่น
มีเบิดเนาะอืม
<laughs> มีทั้งบ้านเฮามีทั้งบ้านนาซุมื้อนี้
ยูทูบเบอร์นี่อยู่สวรรณเขตนี่หลายก็สมองเลยเด้
<laughs> หลายๆ
อ่า
<laughs> หลายแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> เอ่อมีเบิดทุกแบบคือว่า
เพราะว่าเป็นหยังจังจังเฮ็ด YouTube เพราะว่าบ้านเฮาเนาะ
งาน
มันส่วนหลายมันบ่มีแนวเฮ็ดแหละก็เลยเอาตัว
มันบ่มีแนวเฮ็ดแหน่
ก็เฮ็ดหยังคือว่าเด็กน้อย
นี้มา อ่า
อืม
ครับ
ถ่าย
แต่ว่ากัน
เด็กน้อยเด็กน้อยก็สามารถเฮ็ดได้เออ
ก็เพราะ แม่นแม่นเพราะว่าเฮาเฮ็ดเพราะว่าใคร
เอ่อ
มันต้องเออคันเฮ็ดแนวแนวใดที่มันนั่นนั่นนั่นล่ะเฮ็ดให้มัน
ก็มีโทรศัพท์ซุมื้อนี้เนาะ
อืม
แปลกๆไปนั่นล่ะอะไรที่มัน
แม่น แล้วก็อีกตามแต่ผู้สิเฮาสิเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ
อ่า
อ่าอีกตามที่เฮาสิเฮ็ดคอนเทนต์ว่าสิเฮ็ดในแนวใดหั้นนะ
อืม
ใส่กินบ่ <laughs> หรือว่ามันก็มีหลายแนวเนาะหลายแนวทางให้เฮ็ด
อืม
คือทางเราก็อ่าสะพานบุญเนาะ
แม่น
ก็ดีใจเด้นี่น่ะเนาะที่ว่าแบบนี้แหละ
อืมแม่นตัวมันได้ซอยคนเด้มันลางเทื่อมันก็
<laughs> แม่น
อ่า
มีส่ำนั้นในความ
โดย
นี่เด้อนี่เด้อ
ดอกไฟนี่แหละแม่นแหละเพื่อนในบุญนะ
แม่นดอกไฟนี่ อ่า
ตรงนี้บ่
อ่านี่แหละข้างซ้ายนี่แหละ
ครับนี่แหละครับ อย่าใส่เลยนี่แหละครับครับครับนี่แหละ
อ่านี่แหละเนี่ยแม่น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 
ใช่เอา
แม
อ๋อ
ของที่ว่าผมบ่รู้จักใส่
่น
ทางใด
เออนี่แหละอ่าเนี่ย
จักขวด
<laughs> โอ้ยนอนแล้วบ่เนา
ใช่ครับ
บ่นอนดอก
ะ อ่า
บ่รู้จักใส่จักขวดเลยคือ
โอ้เพิ่นได้แทงน้ำใหม่บ่นี่เนาะ
เอ้ย
เออ
อ๋อหลังนี่
เอาเอาเอา
โดย
อ่ะ
ฮะมาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้
ลงไปได้ห้อง
ลงไปได้ได้เนาะอืม อึบอ่ามาพี่น้อง ฮอดเฮือนไอ้บุญแล้วเนาะ อ่ะ อ่านี่พี่น้องเอ้ย ใส่ จังได้เอ้ยเอ้ย อืม โดยโดย
โดย
โดย
อ่า
โดยเอ้ยสบายดีสบายดี
สบายด มาเปิดแฟลชได้เด้อมืด
ี
<laughs> เดือมเดือมตาเลย
อ่ะบ่เป็นหยังเนาะ
เลย
เป็นจังไดบัดนี้มึงก็เด้อ
เปิดเองเลย
อืม
หาทายเปิดเองเลย
โอ้
อืม
อ๋อมองสุดท้ายพอดีเลย
เปิดไฟก็เปิดเองเลย
เออเปิดเองเลยสบายดีเด้อ
อ่าสบายดีสบายดี
นอนแล้วว่าลูกสาวเนี่ย
กำลังเข้าห้อง
อ้าวนี่สตรอเบอรี่นี่เอาไป
เออ เออ
<laughs> เออ
ไปกันต้นแล้ว
อ๋อมาเอ้ยมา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 บ่บ่อันนั้นอันนั้น
เดี๋ยว
เข้ากล้องเข้ากล้อง
โอ้
เอากล้อง
อ่า
หนูคิดว่าจะเอาชิโต
ว้าย
<laughs> คือว่ามามามาเลย
เออกำลังมาถึงขึ้นได้ดิวะ
เอ อ
ว่าพระอาจารย์ว่าเอาเนี่ยมามามา
อืม เออ
เออมาจิมาจิ
เออจับกล้องให้สิดอก
บ่แซ
เออ
พี่น้องเอ้ย
นเจ้าสิคิดอยู่บ่
ฮะ
เออขึ้นบ่กินนี่
เจ้าสิคิดบ่
เออ
อะไรจีคือได้กี่ดี
เออ
เลย
อืมไป
อืมเด็กเป็นพี่เองพร้อมเนาะ
อืม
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 โอ้ย
ไปไปไป
กายกายหลายเสียเดี๋ยวเพิ่งจะวันหลังนะ
เออ
เลย
ไปไกลมากหลายเทื่อเลยเนาะเอ้อ
โอ เลย
อืม
ค่ะอาจารย์
ให้อ้ายเพิ่นนอนได้บ่
พาน้องพิงเข้าห้อง
เออ
เด้
โดย
ปลาแดกเจ้าเก่าเจ้าปลาแดกใหม่แต่ว่ากระบองแซ่บอยู่
แค่ผมว่าจะบุญชุดน่ะชุด
เจ้าว่าเทียมว่าเตรียมไอ้มาแซนมาให้บ่ว่าแซน
ชุดมาให้ชุดน่ะแม่นแม่นแม่น้
โอ
เว้ย
แล้วจะบุญเลย
บอกเพื่อนหลวงพี่เนี่ยก็ว่าแม่นคันคันสมมุติว่า อัน มาตั้งหลักอยู่แล้วก็เฮ็ดแม่นปลาแดกขายรถนะนะ
เอาไอ้ที่ว่าแซนนะมาให้นั่น บอกไอ้คนบอกพี่น้องว่าแบ่งกันพูละเครื่องเด้อบ่ให้เต็มปุกเลย
เออ <laughs>
ยังเหลือน้อยนึงเนาะแซน
เออ มันมาหลายต้องแม่กันเท่านั้น
เหลือน้อยนึงแช่ไว้ตู้เย็นมา
เออ
แม่น
จ้ำอยู่
โดย
อ่าอ่าอ่า
แซ่บแซ่บตาย
เออ
อันนี้น้ำเอามาถวายพระด้วยนะเนาะ
จำสมือบ่ได้ค่อย
โดย
อ่า อ่า
ช่วงนั้นมันแต่งน้อยหลายแล้วช่วงนั้นโอ้ยก็แตงคักกว่ายัง แต่งน้อย
ปลาหมึกเหี้ยใจมหาชัยเอามาจากมหาชัยตัว
อืม
เอามาเล่นบ้านพอดีเลยว่าอาจารย์เอาอะไรไหมอ่า อยากได้ปลาหมึกไปฝากพี่น้องเลยว่าอันเดียว
โอ้ปลาหมึกมาแต่มหาไส้ มหาไส้หม่องที่เก่าจุดหมายที่หนูทำงานเลย
นั่นว่า
โอ้
หันขั้วรุ่งย่าเหรอพระอาจารย์
ฮะ
หันขั้วรุ่งย่า
ครัวลุงยาเดีย
โอ้ลุงยา
แมนขั้วรุ่งย่าชื่อหลังเลย
อ๋อตะกี้ก็เฮ็ดเฮ็ดอยู่หุ่นเนาะ
อ่า
แมน
อืมคือไปขายขายเครื่องบ่
ไอไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
อ๋อ
เป็นเด็กเสิร์ฟวันเสาร์อาทิตย์นี้บ่ได้กินข้าว
เออ โอ
คนห้ลาย
ค่ะหลายแม่นใจเป็นขายของทะเลอยู่
คนหลาย
อ
กลางบ่อ
แม่นแม่นื
ม
อ้าวอาจารย์ของมักมาให้ได้เลยน้ำหนักสิขึ้นอีกแล้ว
หาแนวมาปูนางไปให้ได้เลยคุยกันสักเครื่องชั่วโมง
แล้วอาจารย์เอาเอาเอากระสาดมาก
เอาเช่น
อ๋อ
ก็ได้
อืม
นี่บ่
เอานางหนาค่ะ
เนาะ
อืม อ่าต่อไปทางไหนสิเอ้ยมื้อนี้
เต้ยไปทางเลขสิบไปเฮือนของน้องดาว
เออ เออ
เอากันเดินทางมาได้พุ่นเหรอจะบุญเลย
โอ
ตั้ง้แต่ เอ่อบ้านน้องเตี้ยเนี่ย
เอา
อืม
เอาเอาปูนหาก็ได้
เออเปิดได้ เออ อากาศลมค่ำมาบ่บ่บ่ฮ้อนปานใดเนาะตอนค่ำเนาะ
แม่นตั้งแต่เช้าคนไหน
อืม
ไอ้ที่คนเราเขาเอาแซนได้หรือบ่เนี่ย
บ่ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โดย ได้แล้วว่าเดี๋ยวมัน
อ่า สิพวกปนา หนึ่งพักเป็นไรก็เขาเหนียวห่อนๆตุ้ย
เออ เออโอ้ยคักกว่ากันแท้เออพักน้องน้ำใสว่านี่เพิ่นเอาให้อยู่พอดีแล้วเมื่อมื้อแรงนี่พี่น้องเอ้ย
หนึ่งเลย
เอ่อ เรื่องพักกันจำโอ้
เดี๋ยวกินกินไปสดๆเลย
เดี๋ยว <laughs> ดูก่อนเนาะ
โอ้
แซ่บได้ข่อย
ตอนนั้นว่าแซนได้มาให้
แม่น
หนูก็ให้แม่แน่ให้ป้าแน่ให้ลูกแน่
หกบ่คือเจ็ดแต่บุญหกบ่หกเลยเนาะประมาณหก
แล้วก็ จำบ่ได้เพราะว่าแล้วก็ให้สบุญมาบ้านเฮาแน่เนาะ
อ่า
เออโดยแบ่งกัน
เอาไปติดรถตลอด
<laughs> อันนี้สิบสิบบ่สิบกว่าปุก
ติดรถนะ
เออสิบปุกสิบปุกเอามาเอามาสามสิบปุกได้หยอดหมองหันแน่หมองนี้แน่หมอง
เนาะ เออ
อืม
โดยแต่ว่ายังบ่ทันได้มีอัน
หันแน่
อ่าโลโก้ใช่เนาะ
นะ
โลโก้บ่
อ๋อ
อ่า
<laughs>
แล้วก็ใส่
อ่าโล
ผู้บองน่ะบองแซ่บแต่ว่า ปลาแดกที่แบบว่าที่มันเป็นแล้วว่าบองมันหายากตอนน่ะเออ
อื ม
ไปซื้อเขาก็สิเบิดล่ะ
อันนี้ มาจากสายพระอาจารย์
มาจากข้างวัดน่ะให้ไม่ออกอยู่เอ่อ ให้ไม่ออกค่ำนี่ละบองให้
โอ้
โอ
ให้เพิ่นไปซื้อปลาแดกมาจะได้เพิ่นบอง
้
แล้วก็เฮ็ดเองเลย
ให้เพิ่นบองแซ่บเฮ็ดเอง
โอ
อืม
้สูตรเพิ่นเองเลยเนาะ
อืม
อ่า
บ่บ่บ่เคยฉันจักเทื่อมื้อนั้นเพิ่นเอามาให้ฉันเอ้าคือแซ่บแท้
มีกาโลโก้ที่จะกลับไปขายต่ออันไปไปส่งตามตลาดเนาะแบบ
เป็น
แม่นแม่นถามมีมีโลโก้เนาะ
คือแถวปิ้งไก่ใหญ่แบบสิเพิ่นขายปิ้งไก่
แม่น แม่นเพิ่นมีต้อง
ไม่คันแม่นมาอยู่นี่โอ้ซื่อซะสิเฮ็ดปลาแดกขาย
<coughs>
เอาอีหลีหนึ่ง ปลาแดก มันเฮ็ดบ่คือกันสูตรการเฮ็ดบ่คือกัน
แม่น
ปลาแดกคือกันแต่ว่าแต่แต่ละสูตรบ่คือกันเนาะ
สอน แม่น
แม่น
มีหลาย
ปลาแดก
จ้ะ
สูตร
อ่าคนเฮ็ดปลาแดกมันบ่คือกันเด้หลวงพี่ไปกินมาหลายหม้องแล้วปลาแดกเป็นคนมักจ้ำปลาแดกพร้อมก็เลย
แม่น
อันใดหม้องใดแซ่บบ่แซ่บนี่รู้จักเบิด
อืม
<laughs>
ว่าเพราะว่า
อันนี้ได้บ่แสนได้แล้ว
อะไรก่อนจะบุญ
ได้แล้วได้
อ๋อ
โอ
แล้ว
ได้แล้วจะบุญเลย
้ ยัง
มายัง
ได้เบิด
บ่ได้
ได้แล้วมาแล้วเนาะ
แล้วเออได้เบิดแล้ว
ของมัก
<laughs> โดยโอ้
แม่นบ่
มีแต่ของมักเลย
ปลาหมึก
ปลาหมึกบ่เอ
เอามา
เออ
อ
โอ้ยอย่าเปิด
เออ
หอมกลุ่มเลย
เลยว่าข่าวว่าข่าวว่ารอบนึงแล้วนะจะบุญ
จุดอู้รถ
หอมกลุ่มเลย
เด้
<laughs> กินมาก่อนเลยเนาะ
เออ
กินมาก่อนเลย
<laughs> กินมาก่อนเลย
เออผู้มักเนาะ
อ๋อ
อืม
<laughs> เออ
เสียงน้องพิงวะ
แม่
แมนแต่เพิ่นยังงอแง
เออปลาแดก
อืม
ปลาแดกก็แซ่บอยู่ปลาหมึกหลวงพี่ก็มักตัว
เลย
โอ
อ่ามักป้ลาหมึกอืมตาไหนตาไรแต่ว่า
โดย
พิงกี้เพิ่นจะออกมา
เอามา
ยังออก
มา
เลย
มาบ่
มามากแล้ว
ออกมาออก
มาบ่
นี่
มา
<laughs> เออกินสตรอเบอรี่บ่
พิงเอ้ยพี่ลูกมามามาทุจ้ากันลูกมา มาส่งแล้วลูกเลยมาลูกมา
<laughs> เออ
มาหมากมาลูกมา เป็นบ่อยากเรียนได้ยินเสียงแหละมันเป็นคนอยากออกมาโมโลด
อืม
อ๋อเพิ่นเพิ่นอยากเห็นเนาะ
เพิ่นนะ
แม่นไผเด้มาบัดนี้เนาะ
แม่
<laughs>
วันนี้หลวงพี่มากับอ้ายเพิ่น
มื้อนี้มาสองปกติสาม
มาสอง
อืมโดยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ่าปกติเพิ่นอาจารย์สิมานำแต่ว่าเพิ่นยากแฮง
ติดธุระ
บ่ได้มาวันนี้รับ รับปากให้ น้องน้ำเพชรไว้ อ่าก็เลยมามื้อนี้มาแสดงก็ซื้อพวกสบู่ยาสีฟันอิหยังน่ะมาให้
บ่ได้พ้อเพิ่นแตะโดนนะเมื่อเพิ่นขึ้นมาใหญ่เป็นสาว
เออ
<laughs> ตกใจเอ้า
เออ
เออคือบ่ได้พ้อกันบ่
แม่นต่างขึ้นเรื่อยๆแล้วเพิ่นก็
แบบ
เออ
คือว่าเกลี้ยงสะอาดสะอ้านขึ้นเนาะ
แม่นเป็นได้เป็นสาว
อืมละเมอ
หน้าตา
แล้ว
แน่เนาะ
เกลี้ยงกวยกว่าหลาย
ใหญ่เลย
อืมก็บอกสอนซอยกันนั่นล่ะยามเที่ย
เออ
โดย
คือยามเที่ยเราเห็นผู้ใหญ่ทางอยู่ทางพุ่นเขาเจ้าเมตตาแล้วเราก็จะเสียมสอนให้ดีๆหาแต่เพิ่น
โดย
เออ
หนูก็บอกเพิ่นอยู่เวลาพ้อเพิ่นในงานบุญงานหยัง
แม่น
บอกเพิ่นเวลาเดือดร้อนหยังก็ให้ขึ้นมาหาหนูบอกเพิ่น
ของมื้อก่อนเขาก็ว่า น้ำเพชรอืมอยากอยากได้หยังบ่ล่ะอ่าอยากได้เสื้อผ้าอ่าส่งรูปมาเขาก็ซื้อให้เลยได้ซื้อแล้ว
จ้ะ
ห้านาทีเขาซื้อให้เลยบัดนี้ก็ อืมบัดนี้ก็ เรียนเก่งๆเด้อ
ไปลูกมามาลูกมา
อืมมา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 
มาทุจ้ากันลูกมา
มาเร็
จ่ายอยู่ไว้ตัวจ่ายเด้อ
ว มาเร็ว
ทุจ้าลูกมา
จ้าเด้อ
ทุจ้าลูกเด้อทุจ้ากันเด้อ ทุจ้าลูกเด้อหมากนี่หมากนะเจ้ามักเลยนี่ลูก
เออ
โดย
อืม
อ่ะทุจ้ากันทุจ้า
จ่ายอยู่จ่ายอยู่
จ้า
กันลูกละทุจ้ากัน
อ้า
อ่าสาวสวย
ทุจ้ากันลูกทุจ้านี่นี่นี่
จ้าอันนี้สตรอเบอรี่
นี่ทุจ้ากันลูกทุจ้า
อืม
ไปลูกไว้ทุจ้ากันลูกหล่ะไว้
แม่น
เอากินซะก่อนจังจ้าเลย
เออเนาะนอนเดึกอยู่บ่เพิ่นนอนเดึกอยู่บ่
เมื่อ นอนแปดโมงเก้าโมง
เออ
มื้อไปรายงานท่าพนมก็ได้อันนี้มาฝากเพิ่น
อ่าอีกจักหน่อยก็ไปโรงเรียนนำมนุนเด้อ
ไปบ่ลูกไปบ่
อ่ามีหมู่หลายหลายแล้วนี่ลูกบ่เซลก็ไปแล้ว
ไป
อืม
อ่าสองคน
แต่บ่เดียวกันบ่
แม่นลงมากำลังไปเริ่มไปมื้อนี้เห็นเพิ่น
อืม
อื
เอาลงอยู่
ม
อ่าสำนี้เพิ่นก็เพิ่นเพิ่นรับแล้วบ่สำ
ยังบ่กล้าปล่อยนะ
รับแล้ว
เนาะยังน้อย
ยังบ่ฮอด
แหมยังเป็นห่วงอยู่เนาะ
อยู่เนาะ
มื้อนี้ชวนมื้อนี้ชวนบ่าวแสนไปพุ่นตาไปเบิ่ง
อาจจะได้ปี
อันที่ข้างนอกมันอยู่ไสเขาว่าที่ข้างนอก
ที่ข้างนอกนี่มันมีหลาย
นอกนอกใกล้แถวอันเฮือนน้องหมวยน้องหมวยบ่ครับผมที่ว่ามีนอกกว่าหั้นอีกบ่
เออน้องมวยนี่เพิ่นเอิ้นไหน
ในบ่น่ะ
ถ้าว่านอกออกมาทางยายเพ็ญพี่เพิ่นเอิ้นนอก
อ๋อตัว
โอ้แต่ว่าอยู่ในอยู่อยู่อยู่ในแปลงเดียวกันทั้งนั้นน่ะติอยู่
ตัวที่ตัวนอกเนาะ อ๋อ
แม่นจ้ะ
ในโซนเดียวกัน
เออสวัสดีสวัสดี
เออ
นมัสการ
เออเออเออ
อืม
โอ
บ่น้อนสินอนก็บ่นอนได้ยินเสียงมันลุกพุด
บ่นอนเนาะ
เนี่ย
พีดเลย
เอาของมักมาฝากอีกแล้ว
โอ้ที่อัน อยู่แถวเฮียนอันไอ้ ไอ้น้องเตี้ยนเขาเจ้าก็แบ่งขายอยู่เนาะ
ตัวนี้หันแพงค่ะอาจารย์
แท่งแท่งเท่าไหร่เคยถามบ่
หนู ค่ะแล้วเจ้าของที่เพิ่นเล่าว่าเช่าเช่าคูณสิบปลายก็ยังหลักห้าแสนบ่ได้พระอาจารย์
เศร้าเศร้าเศร้าหาเศร้าหาคูณ
อือ
โอ้
คูณสิบห้า
แม่นมันติดกับทางถนน
แต่
อืม
แพง
ว่าถ้าถ้าแถวอันบ้านน้องเตี้ยเลยนะ
อ๋อข้างๆ
อืม
เช้า
กันได้ข้างๆที่เฮากายมีอยู่สองสองสองแถวเนาะ
แม่นแม่น
อ่าอ่าก็ที่ก้อนหอดประสาท
แม่น แม่นจ้ะ
ว่าเอาหา
แต่ถ้า
แพงทางนี้นะ
เท่าไหร่ก็อันที่
เช้าคูณสิบห้าบ่
เช่า
เศร้าเศร้าห้าคูณสิบห้า
โอ้
ยี่สิบห้าคูณสิบห้า
ห้าแสนเพิ่นว่า
ห้าแสน
อืม
โอ
อ๋อ้
เคยถามอยู่
เคยถามเจ้าของเพิ่น
เพราะว่ามันเคยถามมันน่ะอยากซื้อ
จังโพจังเฮากลายไปจังบ่
บ่มีบ่มี
เนาะบ่มีบ่มีหัวเนาะ
บ่ได้ขายจักเทื่อ
ถามมันเจ้าของดินเพิ่นน่ะแต่ว่าแถวอันคือบ้านพุทธสิมนี่ก็พอนั่นในอันแถวนั้น
อ๋อ
ราคา ก็โอเคอยู่พระอาจารย์
ก็คือว่าแถวในที่เฮาเข้าไปอะเนาะ
แม่นนั่นน่ะคือมันในแล้วตอนนั้นน่ะ
แม่น
อ๋อ
ไอ้หันหน้าใส่กับของน้องเมย์เด้ตอนนั้นน่ะยังเหลือสามแปลง
อืม
ยังเหลือสามตอน
ส่งเข้าไปทางปลามันน่ะ
สิบ สิบห้าคูณคูณเท่าเท่าหกบ่ประมาณนี้
เก้าหกบ่ตัวนี้
บัดตัวเฮาเฮาเฮาเข้าไปแล้วปุ๊บแล้วหม้องที่ว่ามันมีอยู่ห้าหกล็อกติดกันนั่นเด้จ้ะ
แหละตอนนั้น
ตัวนั้นก็ราคาเดียวกันบ่
ทางหลังน้องมวยบ่
อยู่อยู่ทางไหน
แม่นหลังๆทาง
หลังน้องมวยเพิ่นจองแล้ว
ทางเฮาทางเฮากลายไปนะ
อ๋ออันนั้นน่ะคือจองไว้แล้วอันนั้นน่ะ
เพิ่นจองแล้วตัวน่ะ
ที่เพิ่นให้ทั่วเห็นหยังน่ะคือจองแล้ว
บ่ยังบ่ได้ฮู้
อืมเพราะนี่ว่าท่านเห็นหมองเลยอะ
ตัวที่ว่าเฮาตัวที่เฮาเข้าไปแล้วเฮาเลี้ยวเฮาเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้ว อ่ามันยังเป็นเป็นเดินอยู่น่ะนะ
อืมอืม
มีมีแต่ลักมีหยังอะนะเดี๋ยว
แม่นเพิ่นจองมาแล้วนั่นน่ะ
เพิ่นจองไปแล้วตอนนั้นน่ะ
โอ้แต่ว่ามันยังบ่ได้มีนะหัวอีกเด้อ
ยังบ่ทันมีหัว
แม่นเพิ่นจองมาแล้ว
แม่น
อ๋อ
มีแต่เดือสสามตอนอยู่พูนหลังอันที่ใกล้ป่า
เต็ม
ดัง
มันพุ่นเลยบ่
เข้าเข้าไปอีกบ่
แม่น
แม่น
ท้าย
อ๋อ
เลยเขาน้องมีไปพุ่นน่ะ
สุดบ่
เลยน้องมีไปหน่อยนึง
เลยน้องไปน้องมีไปมันสิไป
อืม
เอิ้นใส่เอิ้นใส่กันได้ยิน
อ๋อตรง
อืม
มัน
ตรงข้ามกัน
แล้วก็
สิเลย
เลย
ถ้าว่ารออีกรออีก
ที่ใกล้ป่ามันน่ะนี่
เออ
ประมาณครึ่งเดือนนี่ทางเพิ่นสิบุกเบิกใกล้อันเอื้อยเพ็ญเด้
อ๋อเพิ่นสิบุกอีกเนาะ
หม่องป่าน่ะแม่น
แม่น
เออ
บ่อนป่าแถวป่าเนี่ยเพชรน่ะ
เพราะหลวงพี่นี่ หนึ่งเอ่อตั้งใจสิมายามไอ้น้ำเพชรนะเอาของมาให้อ่าวัตถุประสงค์เนาะ สอง นั่งคิดนั่งคุยกันกับอัน โยมอยู่บ้านนั่นล่ะ อันพ่อใหญ่เจ้าเบิ่งอันนี้ ผู้อื่นเอ่อมีนำผู้ใดก็สร้างเขาซื้อที่ให้ ให้ให้มันเบิด มีอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวเขาบ่ซื้อให้คืออีหนองโมเป็นหยังเขาคือบ่ซื้อให้เจ้าว่าเลยว่าจังซี้
อืม
อ่ายังไปนำผู้นี้อ่าเพราะถ้าเขาเห็นเพราะถ้าไปถ่ายอ่าเขาก็ซื้อให้อ่า ไปเห็นผู้นี้ก็ไปถ่ายเขาก็ซื้อให้แต่ว่าคนที่บ่ซื้อให้คือเอ่อคนที่ที่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดจังซี้เนี่ย
อืม
อันนี้ก็เลยว่าเอ้ยหล่าเอ้ยมึงใจโตนแต่นอเลยว่า อืมเขาบ่ซื้อที่ให้มึง พอแต่คิดไปคิดมาได้คิดเหลือโตนก็เลย อ่าคุยกับผู้นั้นผู้นี้แหน่เอ้า ก็เลยโทรมาถามนั่นล่ะ ว่ามันจักบาท
อืม
เออบัดนี้ก็ พอแต่ได้ความแล้วก็เอ่อคุยกันซะแล้วก็เอ้ามันมีผู้ สนับสนุนมาก็ อันได้โตนเนาะก็
อืม
อย่างน้อยๆคันมันมีที่มีทางแล้วมันสิไปเฮ็ดจั่งใดก็สร้างมันแล้วบัดนี้
โดย
เออทำมาหากินเพื่อลูกเพื่อหลานไป
เขามีที่ไว้เนาะ ต่อไปเพิ่นก็มาหาได้เพิ่นก็
เออนั่นล่ะเลยโทรมาถาม
ขอเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
อ่า
แม่น
เนาะ
แม่นแม่น
โดย
ถ้าเรามีที่เป็น
บัดนี้ก็
โดยลูกแซ่บบ่ลูกบ่
หลักแล้วอะนะ
แซ่บบ่ลูกอ่ะ
เออ บัดนี้ก็ พอแต่ได้เรื่องแล้วบัดนี้บัดนี้ก็ ก็สิไปถาม อยากได้หม้องใดว่าจั่งซี้แปลงใดมันราคาเท่าใดถามเบิ่ง
อืม
เออแต่ว่าคันพอแต่เขามีที่แล้วก็ต้อง อ่าผลักดันให้เขาเฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่ให้มันพอได้มีอยู่อาศัยแหน่เพราะว่าลำพัง
โดยแล้วพระอาจารย์เนาะ
โดยโดย
คนผู้เดียวมันหาเฮ็ดบ่ได้ดอก
ไอ้ตกลงแล้วนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเข้าไปแจ้งถามเพิ่นก่อน
ถามเพิ่น
อ่า
จ้ะ แต่หนูว่าหม้องไอ้ข้างน้องมี่น้องหมวยนั่นก็คักอยู่เนาะว่าแสนเนาะ
อืม อืม
แม่นแม่น
ครับ
นี่
บ่แสนเคยเห็นบ่
อันตัวตัวที่ว่าข้างๆทั้ง
แม่นคือคือน้องมีจังซี่แล้วก็มันสิ
ข้าง หันหันตูบหน้าหาตูบน้อง
หันหันไปอันนี้
อ๋
มี่อะ
อ้าวหลวงพี่บ่ทันได้บอกผู้ใดว่าสิซื้อที่ให้เดะ
อ
จ้ะ
ไปสองหม้อง
สองคนนี่ก็น่าสงสารเนาะว่าแสน
แม่นแต่ว่าเราก็ยังบ่ได้บอกเพิ่นนี่นะเราก็
แม่นแม่น
เออนั่นล่ะตอนนี้
เราไป ถามเบิ่ง
อยู่นี่หันยังเหลือสามตอนตอนละสี่หมื่น
แม่นสามตอน
แต่ว่าเขาตกลงกับพระอาจารย์ว่าแนวใดหนูก็สิเข้าไปแจ้งเพิ่นพรุ่งนี้
อืม
ที่เราไปถามเพิ่นเบิ่ง
จ้ะเข้าไปถามเพิ่น
อืมไปถามเพิ่นเบิ่งแล้วก็ว่าอ่าหม้องใดเขาสิขายคันแม่นอันนี้ก็
หนูว่าแค่ว่าสิซื้อให้หม้องใดเพิ่นก็เอา
มันก็
แม่น
เบิดแล้ว
ถ้าตอนนี้เนาะเพิ่นบ่มีหม้องอ
มัน
อ่า
ยู่น่ะเพิ่น
เออ
เพราะว่าหันมันก็ใกล้คนที่รู้จักกับเพิ่น
ก็สิเพิ่นก็
แม่คือ
อืม
น้องมี่น้องมี่น้องมี่กับน้องไม้นี่ก็เป็น
อืม
แม่น
หลานที่ว่าเพิ่นอยู่นำ
เป็นหลาน
แม่น
ใกล้ๆกัน
เป็น
อยู่ใกล้
ห่างๆกัน
หลานกันแม่น
กันเนาะอยู่ใกล้กันนะเข้าไป
แล้วก็น้องมวยก็เพิ่นรู้จักบ่าวพัดก็เพิ่นรู้จักกัน
อืมนั่นแหละ
คือสิช่วยสู้กันได้อยู่เนาะ
น้องมีน้องไม้นี่ก็บ่แม่นมันอันนั้นเพิ่นบ่ว่า
อืม
อยู่เรือนเดียวกันบ่
แม่นเป็น
เนาะ
เออมันก็อยู่เป็นพี่น้องกันน่ะมันอยู่นำกันโลดมันจั่งสำบาย
แม่นจ้ะ
อ่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปน่ะ
นั่งลงลูก
เดี๋ยวโตน
มาฮอดนี่แหละเห็นรถพระอาจารย์หนูว่าแม่นเราเถียงก็อ้อก็ว่ามีอยู่
<laughs> กำลังออกไปเออกำลังออกไปพอดี
แม่นว่าแม่นอยู่พระอาจารย์อยู่
แม่นแล้วว่าเอ้ยบุญแล้วนี่ว่า
<laughs>
เว้าอยู่
แล้วสิไป
สวนกัน
เออชวนกันพอดีเนาะ
เออ
แล้วพอดีพระอาจารย์พักอยู่ไสจ๊ะ
เอาอยู่ในเซโนล่ะ
เราอยู่ที่โน่นเลย
อ่าแต่ว่ามื้ออื่นก็บ่ทันได้กลับดอกมื้ออื่นส่วนบ่าวแสนไปฉันเพลอยู่พุ่นตั่วน้ำสุย
โอ
อยู่ซุย้บ่อยู่โอ
สวย
โดย้ ไกลบ่บุนี่
ๆบ่ไกล
ก็บ่ไกลพระอาจารย์
ใช่
แต่ว่าทางมันก็อยากเป็นดุมหลายพระอาจารย์ยังบ่เคยไป
แม่น
เคย
<laughs>
เออเคยไปแต่ว่าจำได้
แต่ว่าทางตอนนี้ทางถนนนี่แต่ว่าเพิ่นมันมันมันเสียหลายเนาะมันเป็นหลุมหลายแล้วตอนนี้
อืม เออ ไปทางลิงทางหยังนี่ล่ะหม้องมีลิงอะแม่น
แม่นครับ
แถวนี้
บ่
อืมดงลิง
อยู่เขตแถวริมแถวลงริม
เออนั่นล่ะก็มีสองคนเท่านั้นล่ะที่แบบว่าสิ
เนาะลูก
อ่าแบบสงเคราะห์ก็คือเด็กน้อยสองคนนี้เออกับบ่าวแสนผู้ใดสิแบ่งกันไปจั่งใดก็แล้วแต่อ่า
โอ้ยเนาะ จ้ะ แอมหนูไปนำกันก็ได้กับบ่แสน
ไปนำเออ
แม่นแม่น
มื้อใดแบบมื้อเพิ่นว่าวันที่เพิ่นศุกร์
มื้อ
เออ
มื้อเพิ่น
ข่าวดีเพิ่น
แม่นตกลงแบบว่า
ตกลงพระอาจารย์ว่ามื้อใดหนูก็สินัดกับน้องๆเพิ่น
<laughs> มื้อใดก็ไปนำกัน
มื้อ
ไปเลย
แจ้งได้เนาะ
เออมื้อใดก็ได้หลวงพี่บ่ยากแม่นหลวงพี่บ่อยู่ก็พากันไปโลด
แต่ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งพากันเข้าไป
อ่า
แม่
เช็กๆถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่า
แต่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้หนูสิเข้าไปเช็คเบิ่งแล้วก็ถ้าว่าพระอาจารย์ว่าให้หนูไปแจ้งทั้งสองเคสนี้ก็หนูก็สิเข้าไปดะ
อ่า
พระอาจารย์ตกลงว่าสิเป็นมื้อมื้อมื้อฮื้อบ่หนูก็สินัดกับบ่แสนน้องๆเพิ่นไปพร้อมกันเลย
โดย
อ่า
เอาไปทีละเคสก่อนเห็นเนาะ
<laughs>
แม่นแม่น
แม่น
ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นก็หาเที่ยเกิดมื้ออื่นมื้ออื่นเฮาไปไสต่อบ่มื้ออื่น ไปทางไปทางคำม่วนเฮา
ครับ แล้วแต่ละครับแต่กิน
<laughs>
กินกินนั่นผัดเผ็ดกบก่อน
เออเอา
เออ
เฮ็ดกบ
ไป
เฮ็ดกบบ่
จะไปกินทอดเผ็ด
กิน
อ่า
กบ
เฮ็ดกบก่อน
เออ
อ่ามื้ออื่นจังเก็บสิ่งจังไปไหม
ไปไปซุยมันต้องต้มปลาคอเนาะต้มปลาคอใส่ผักขะแยงโอ้แซ่บแท้
อืมเพราะฉะนั้นมื้ออื่นนะมื้ออื่นก็สิ อาจสิ ทราบหลวงพี่อยู่หลังจากฉันเพลแล้วก็ได้ดอกฉันเพลแล้วก็จังสิ ไปหาเด็กน้อยมื้อนี้ล่ะอ่า ไปหาอีนางเตี้ย
เตี้ย
อ่า
ได้ได้
จ้ะ
เอ่อกับอีนางโง่นี่อ่า จะ
โอ้จ้ะ
สิซื้อให้
เลย
โดย
เลยนะ
อืม
ซื้อให้วันนี้ก็ซื้อแต่ทีให้แล้ว มันเฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่าลำพัง ลำพังอ่า การทำงานจังซี่แต่ว่ามันก็ดีอย่างนึงก็มีกำลังใจแม่นบ่
แต่ว่าเริ่มต้นก็ต้องมี
อืมแม่นแม่น
แม่น
ที่ก่อนแหละเนาะ
มีทีแล้วคันมีทีแล้วก็ต้องอา
แม่
คือเริ่มต้นเนาะ
ต้องอาศัยผู้นำ
แม่นแม่น
อ่าเริ่มต้นต้องมี
เสนอนี่อาศัย
ถ้า
ยูทูบเบอร์นี่ล่ะซอยเฮ็ดซอยสร้างผู้นั้นผู้นี้แน่หลวงพี่ก็สิซอยอยู่ดอก
มีที่มีหยังแล้วก็พอนั่นก็
อืม
ก็สิเป็นไปเองเนาะ
จ้ะ
อืมก็ก็ก็เห็นบ้านนางเวียงจังซี่แหมพอแต่
อ่าต่อไปก็
เออ
มีทีปึ๊บคราวเดียวก็มีผู้เฮ็ดเรือนให้คือบ่าว
แม่ไอ้เวียง
แม่นแม่น
แสนนี่อ่า
นี่ใกล้ได้วันที่สิบ
นั่นแหล้ว
อืม
วันที่สิบสาม
ผู้อื่นนั่นอันนี้
อ่า
เอ่อใกล้ใกล้จะได้ขึ้นแล้ว
หยังจังซี่เออ
เริ่มต้นก็คือที่นี่แหละก่อนเนาะ
แม่นเริ่มต้นสมมุติว่าเราบ่
อืม
แล้วก็
มีที่ว่า
จักเพิ่น
อันสิเฮือนจะมาก่อนบุกใจเนาะ
แม่นผู้ใหญ่เพิ่นสิอันนั้นก็จักสินี่ใดก่อนน่ะนะ
เป็นจั่งซั้นใด เออ
เพราะว่าที่นี่มันก็เริ่มต้นจากหนัก
สำคัญสำคัญ
แม่นเริ่ม
เลยเนาะ
แม่นแม่น
เริ่มต้นจากขึ้นจากบ้านจากหยังเลยน่ะนะ
เริ่มต้นจากวิธีก่อนเนาะ ก่อนสิมีเฮือนน่ะนะ
อืม
อืม
อ่าคือทางเอื้อยเวียงเพิ่นก็พระอาจารย์เพิ่นซื้อให้ก็
เอ๊ะ เติมมือ
อ่าก็มีเสามีหยังเข้ามา
ว่าพระอาจารย์ว่านั่นน่ะโนชีนัดกับเจ้าของที่ไว้ว่าจองตัวนั้นแล้วจักสองแปลงติ
อืม เออสองแปลงจองโลด
จ้ะ
เออ
เพราะว่าพอเจ้าของที่เพิ่นชวนหลายเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่เพิ่นเวียกเพิ่นหลาย
อืม
อ่าอ่า
แม่น
อืม
เอาเป็นพรุ่งนี้เด้อบอกพระอาจารย์
แม่น
ได้อีกันหลวงพี่อยู่มื้ออื่น
ให้ให้เข้าไปหา
ให้หนูเข้าไปหาแล้ววันนี้พระอาจารย์ไปสันเพลแล้วพระอาจารย์ก็บ่
ให้เข้าไปหาเพิ่น
อ่า
แสนไปนำหลังหนู
สิไปน้ำหลัง
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ได้ได้
เนาะจ้ะหนูไปแจ้งเพิ่น
สั่นก็ได้
ตามมาไป
โดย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 
ก่อน
โดย
อ่าอ่าอ่า
ล่ะ
จ้ะ
เอาตุจาอะไร
อืม
โอ้ยเนาะ
จ้าเลย
<laughs>
ทุจ้าเด้อลูกทุจ้าลูก
น้องเตี้ยนี่เพิ่นคือสิดีใจข้างเนาะคำว่านั่น
เออ
ถามมันได้ดอยอยากได้อีกทีอยากได้รถ
ถามแล้วชีวิตน่ะชีวิตน่ะเพิ่นเพิ่นอยากได้รถจักร
เออ
เอาน้อง
เออ
รถรถจักรนี่คือ
เตี้ยบ่
แม่น
เพิ่นไปเรียนเด้
เออเพิ่นได้รถจักรพอถามว่ารถจักรกับที่นี่สิเอาตัวใด
แม่น เปลี่ยนเลย
เลือกที่ก่อนหมู่เลยเปลี่ยนปุ๊บปั๊บทันทีเลยบ่ได้คิดห
ไวไว
<laughs>
ยังเลย
บ่เตี้ย
แม่นเพราะว่าความความ
บ่ได้คิดหยังเลย
บ่แม่น
คือคือก่อนก็ถามเพิ่นก็ความตั้งใจมันก็ที่นี่แหละเนาะ
โอ
เออ้ ถามเพิ่นน่ะ
ดีใจเลยน้ำเพิ่นเด้เนาะ
ยังบ่ฮู้เด้ว่าทางพระอาจารย์เพิ่น
เออ
แม่น
สิอ่าแบบนี้หั้นนะ
แม่นแต่ว่าเราก็บ่ยังบ่ได้แบบว่านั่นก็เพิ่นหรอกนะแบบว่า
โอ้ยเอาแบบรุ่นบ่แซน
เรื่อง
แม่นรุ่นกันนะแบบรุ่นกันเนาะ
เออนี่ อัน
เรื่อง
เออ
นี้บ่พอแจ้งบ่
เรียนกับรถ
โดย
ตู้ไปส่งรถไปส่งนั่นแหละแต่ว่ามีตู้เพิ่นอยากให้ออกนะ
เออ อืม
อ่าไม่แต่ว่าพรุ่งนี้หนูสิเข้าไปแจ้งเพิ่นแล้วก็พระอาจารย์สันเพนกับบ่แสนไปนำดังหนู
อืม
อืมอืม
จ้ะ
ได้ได้ได้ แต่ว่าแต่ว่าทีก็เจ้ากับไอ้จัดสรรขายตามตามตามที่เห็นสาวบุญบอกกันเนาะ
แม่นจัดสรรเลยพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้
แม่นจ้ะ
สามสี่หมื่นแม่นบ่เอ่ย
เขาบ่เขาบ่ลดให้ติทั้งสองแปลง
แม่นตอนตอน ตอนหนึงอันสิบ สิบห้าคูณยี่สิบหกว่ามันก็ตอนละสี่หมื่น
เออ
สี่หมื่นสี่หมื่นยังเหลือสามตอนตอนนี้นะ
เออ
อืม
โดน
จะติดติดกันเนี่ยสามตอนนั่นน่ะมันติดกันเลย
ติดกันเลย
อืมอืม
แต่ว่ายังยังบ่หลายหั่นเนาะ
เบิดเท่าสามตอนนั่นน่ะ
ยังบ่หลาย นั่นแหละสามตอนตัวทางทางใน
อันอันที่เบิดเบิดแถวนั้นน่ะ
แสดงว่าอยู่ในหันน่ะมีเจ้าของหมดแล้ว
แม่น
แม่นเจ้าของบ่แล้ว
อ๋อ
คือเพิ่นจองไว้เบิดแล้ว
เนาะ
จากไหนมันสิเป็นบ้านเป็นชุมชนใหญ่
เป็นหมู่บ้าน
สิเป็น
เลย
เลยเนาะ
ในนั้นเลยแหละพระอาจารย์เพราะว่ามันนั่น
ได้ลูกไป
พ่วงไปก็
นางลงลูกหล่ะนางลงทุจ้ากันลูกหล่ะทุจ้า
ลายได้ได้เริ่มลายได้นี่ตอนนี้ ตอนเข้าไปแรกๆยังเงินบ่มีบ้านไปเดี๋ยวนี้
นางลงหล่ะนางลง
เนาะ
นางลงลูกเด้อ
มี
เริ่มเริ่มมีแล้วเนาะ
คนไปอยู่หลายแล้วแม่น
ป่าดงเขาก็บ่ย้านเดี๋ยวนี้เนาะสิบุกเป็นบ้านคนหมดเลย
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นว่าสุดเท่านั้นแหละเพิ่นกำลังสิเบิกไปต่อ
เดี๋ยวนี้
บุกเบิกไป
อีกเด้
โอ้จะบุกเบิกอีกเนาะ
อีกป่าป่าข้างๆน่ะ
โอ
ต่ออีกต้นไม้ใหญ่ๆได้ว่าแสน
สิต่อไปอีก ต้นใหญ่ๆน่ะ
โอ้
ไปลูกสายไง
ไปลูก
<laughs> เออ
ไป
<laughs>
ได้ยินเสียงบ่ได้ลูก
สาวน้ำพิง
อืมใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ
ฮั่น
อืม
ฮั่น
ดื้อ
ทุจ้าน่ะ
อืม
ปีปีนึงก็แปดเดือนเต็มมื้อนี้เลยพระอาจารย์
ฮั่น แม่น
ปีหนึ่ง
เพิ่น
มื้อนี้พอดีเลยนี่อันแปดเดือนเพิ่น
กับแปดเดือนติ
เออ
เออ
ไปสิฮอด
สามหก
ไปสิฮอดสองไอ้ไปสิฮอดสองแล้วเนาะ
อีกสี่เดือน
ใกล้แล้ว
เออ
นี่แน่นั่งลงนั่งลง
นางลงหล่ะนางอุ้ยอย่าดื้อลูก
นั่งลงอย่าดื้อลูก
นี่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 ได้มายังนี่ ได้ยังนี่ลูก
ปลาหมึกเนี่ย เคยกินอยู่บ่ปลาหมึกเคย
ปลาหมึกได้ลูก
อันนี้นี่มักของมักเพิ่นเลยเด้
กินบ่ เออ
ปลาหมึกมาแต่มหาชัยเลยพระอาจารย์
<laughs> ของมักกับของมักเพลงช่ำเนาะ
แม่น
นะ
<laughs>
มันของแบบชุ่มๆเปรี้ยวๆนั่นแหละเพิ่นมักอันนี้นะ
เออ
น้ำเพชรนั่นหวานบ่เคยกินสตรอเบอรี่หวาน
อืม
เอา
ตัวเนาะ
เลยไปซื้อมา
โอ้แพง
อืม มันแพง
สองร้อยห้าสิบบาท
เออ
โอ้
อื
สองร้อยห้าสิบเป็นเงินกีบเท่าเท่าไหร่
มเนาะ
โอ้เนาะ
เงินกีบเป็นแสน
แสนปลาย
แสนปลาย
ปลายแล้วมาจิตเอ้ย
กล่องเดียวสองร้อยห้า
น่ะ
แม่น
สิบบาท
แม่น
สองร้อยห้าสิบ
ที่มันขายตามทางจะไปถามอยู่บ่ที่ว่ามันมีรถ
โอ้ยลูก
เคยชื่ออยู่น่ะ
กระบะน่ะ โลละสามแสนบ่
ต แม่น เอาเอาตอนน่ะชื่อเลยตอนน่ะ
ค่อยขอซื้อไม้น้ำพิงห้าสิบพันเพิ่นบ่ขายก็
ค่อย ค่อย
เออ
กลับมาเลยพุ่นน่ะ
โอ
มีแต่ขายเครื่องโลขึ้นไปคอย
้
แต่
ได้ถอยกลับเลย
แต่ว่าเพิ่นเป็นคนเวียด
บ่แม่นแต่ว่าห้าสิบพันแสนหนึ่งเพิ่นยังบ่ขายเนาะเขาขอซื้อเพิ่นมื้อน่ะ
แม่ มีแต่ขายเครื่องโลขึ้นไปกับโลนึง
นี่แหละว่าจะมาให้เพิ่นนี่แหละนี่
มันแพงเนาะ
เอ
แม่น
อก็ยิ้มสวยแต่ว่า
อ่า
ยิ้มหวานด้วยลูกยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน
สบายเยอะสบายเด้
จ้ะอ่า
เออ
ทีหลาทุจ้าพระอาจารย์หรือบ่นี่ลูก
เอาทุจ้า
เออ
ทุ
ทุจ้า
ตุจ้าเด้อ
จ้าไว้ ทุจ้าไว้
จ้าเด้อจ้า
จ้า
ทุ
เด้อ
ลูกจ้า
จ้าเด้อ
เบิ่ง
เดี๋ยว
ลูก
ดู
เออ
จังพอกัน
โดยลูก
เป็นเขินเนาะ
เออ
นี่
แม่
อันนี้ก็จะไป
อืม
บ่อมลูกนะบ่อมนี่
พักผ่อนสักวัน
บ่อม
<laughs>
แน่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 
เออ
ป้าเฮาสิได้พักผ่อน
เนาะไป
เอ
เอ
จ้ะอืม
อ
จ้า
อ
อ่ะ
โดยโดย
ลูกอ่ะเอาไว้ทุจ้าพระอาจารย์ลูกไป
เรียนเท่าไหร่จังว่ากันเออ
กราบลาพระอาจารย์ก็ลูกไปค่ะ
เอ
อ่าจ้า
อ
อ่า
เอ
เด้อ
อโดยโดยโดย
โอ้ยค่ะกราบลูกกราบ
<laughs>
โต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 เออ
เอ อ
เออ
อาจารย์ทันที
เอ อ
อ่าโดย
อาจจะพอกัน
ไปสนองพอพี่น้องเลยคือสิประมาณนี้แหละบัดนี้ก็ได้เนาะถือว่าอ่าฮู้จักแล้วบัดนี้เนาะ
บุญทุกวันที่ตัววันที่หกเมษายน
<laughs> อ่าอ่าอ่าโอเคเด้ออ้ายเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งเนาะมีแต่ว่าฮู้เรื่องแล้วบัดนี้เนาะ อ่ามีแต่ว่ามื้ออื่นเฮาก็ดำเนินการต่อเนาะอ้ายเอ้ยเนาะโอเคโอเค
อ่าเพิ่น
โดยโดยโดย
ถ้ามันเป็นสันเขาเดี๋ยวเขาก็โทร
โดยโดย
ต่อกัน
จ้าจ้าจ้าเอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค เนาะไปสนอพอพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้บัดนี้ก็ได้มีแต่ว่าสิอ่ามื้อเนาะพอพี่น้องสิดำเนินการอ่าต่อเนาะพอพี่น้องบัดนี้ก็ได้ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่า อ่า อ่าสมมาพระควรพี่น้องเอ้ยเอาไป
อืม
อ่าหลายบ่อนหลายที่แล้วมื้อนี้ก็ได้เนาะเอาอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเบิดสุขุสุคนเอาบ่แซนสบายด
โดยสีบายดี
สบายดีพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
<laughs> เลย